โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาเล่นกันต่อครับกับ Hardcore Mecha ครับโดยที่ครั้งที่แล้วนะครับเราได้บุกเข้าไปในฐานของ Steel Dawn เนอะแล้วก็เจอ เจ เอ แล้วนะครับแต่น่าเสียดายที่เราเนี่ยทำพลาดนะครับ เจ เอ เลยโดนจับตัวไปต่อเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะลุยกันต่อแล้วก็น่าจะเป็นการตามหาตัว เจ เอ คืนมาให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคแต่ก่อนจะเริ่มกันครับตอนนี้ครับผมได้ทำการอัปเกรด Thunderbolt เรียบร้อยนะครับให้กลายเป็น Thunderbolt Type S นะครับมีติดตั้งอาวุธใหม่ครับคือ Beam Rifle เนอะแล้วก็พวก Energy Blade อะไรแบบนี้แล้วก็สุดท้ายคือนี่เลยครับท่าไม้ตายนะครับผมเราได้มาเรียบร้อยแล้วซึ่ง ก็พร้อมสำหรับการลุยด่านถัดไปแล้วนะครับเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่า แต่โอเค จอไม่ได้ค้างนะครับอ่าด่านต่อไปคือ Hornet Nest นะครับซึ่งจากรูปเนี่ยน่าจะเป็นด่านใต้น้ำนะยังไงถ้าเป็นใต้น้ำก็ต้องนึกถึงสก๊อกนะครับสก๊อกนี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับน่าจะโผล่อย่างนี้ด้วยโอเค มาเลยตึ๊ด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 อ่าเราก็เจอเจ้านี่นะครับชื่ออะไรสักอย่าง อ่านยากเหลือเกินนะครับเป็น Ace Pilot ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็มีหุ่นเนี่ยเป็นหุ่น custom จาก golem ชื่อเกรม ไกรมนะครับผมอ่าแน่นอนนะครับว่าเป็นหุ่นที่โหดมากๆในฐานะหุ่นที่สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดนะครับผมอ่าแต่เราก็อัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับถึงสองรอบด้วยกัน โอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้านั่นได้ บักหัวแดงเนี่ยได้ทิ้งหุ่นไปเรียบร้อยนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะขับหุ่นอะไรใหม่มาเนอะแล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับชื่อยูนะครับผมเป็นหัวหน้าของฝั่งที่จะมาช่วยกับเรานะครับอืม โอเคเราก็จะเลย track เจ้ายานลำนี้เนี่ย ซี พี บี ห้าศูนย์ห้า ที่ เจ เอ เนี่ยโดนจับตัวไปอยู่เนอะแน่นอนครับว่าเราก็จะตามไป โอเค ตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็แน่นอนครับหัวหน้าก็บอกว่าโอเคเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะไปช่วยคนอีกส่วนหนึ่งก็แน่นอนครับถล่มนะครับผมนั่นก็คือทีมของเราแล้วก็เอ็ดการ์นั่นเองที่จะเข้าไปตามหา เจ เอ แล้วก็ถล่มอีกฝ่ายสิ้นซากนะ เพราะงั้นแล้วก็ลุยเลยดีกว่าครับ หน้าที่ของเราภารกิจนี้นะครับก็คือจังหวะที่ฝ่ายหลักชุลมุนอยู่เนี่ยแอบเข้าไป แล้วก็ไปหาตัว เจ เอ ให้เจอครับโอเค ตึ๊ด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 
最近は予想外のことばっか起きるぜ。今回も順調だといいな。
อืม
エドガー、任務に集中しろ。
โอเค
敵対空砲火に遭遇。
เริ่มเข้าสู่เขตสงครามเรียบร้อย
待ち伏せ。各隊フォーメーション維持。空は安全なはずなんだ。
เฮ้ยเตรียมตัวเรียบร้อยครับ
ここか。
เอ่อเพื่อนเราล่วงไปแล้วนะครับหนึ่งคนเป็นหุ่นเบนะครับ
各機、投下準備急げ。あともう少しだ。
เฮ้ย เตรียมตัวดรอปเรียบร้อย จริงๆอ๋อโอเค เราร่วงลงมาก่อนนะครับโอเคลงน้ำ อ่าได้ไหมเนี่ย ให้ ตึ๊ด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 เราจะทำแบบกันดั้มแพนโบไหมครับ ที่เอา beam saber พุ่งลงพื้นแล้วก็พุ่งขึ้นฟ้า โอเค
こちらタルサ、応答してくれ。
ให้
水深が深すぎるな。ダム沿いに地上に出る道を探ってみる。
ปืนยิงไม่ออก
水中じゃこの銃は使えないな。
อืม โอเค ดาบยังใช้ได้ ไอ
電撃はこっちの装甲もダメージを受けるな。
โอเค ถ้าสายฟ้านี่ห้ามใช้นะครับ เนื่องจากว่าพอใช้ในน้ำแล้วเนี่ยมันช็อตเราด้วย เพราะงั้นอาวุธที่เหลือตอนนี้ก็มีแค่ดาบเซเบอร์อย่างเดียวนะครับ ยุ่งยากแล้วสิ อืม โอเค แล้วก็ต้องระวังระเบิด พวกทุ่นระเบิดกลางทางด้วย ด่านนี้นี่ไม่หมูแน่นอนครับ เราก็จะค่อยๆไปช้าๆ ไม่งั้นเนี่ยได้โดนทุ่นระเบิดแน่นอน ชึบ อย่างน้อยปืนกลมันควรยิงออกสีใต้น้ำอ่ะ ลูกนี้น่าจะเป็นอาวุธนะครับ โอเค มีคนขอความช่วยเหลือ เฮ้ย อ้าว เพื่อนเราโดนอะไรสักอย่างอีก โอ้ หุ่นใต้น้ำ
水中用のカスタム機。ダムの下に隠したいものがあるみたいだな。
ห้า อีกฝ่ายมีหุ่นสำหรับใช้งานใต้น้ำด้วยนะครับ น่าสนใจจริงๆ เปลี่ยนอาวุธก่อน กระสุนจำไปหมด ชุบ โอเค ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราก็ใช้อาวุธระยะประชิดแล้วกันนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าปืนนี้เนี่ยมีกระสุนจำกัด แล้วก็ reload ไม่ได้ ถึงมันจะ drop เรื่อยๆก็เหอะ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าอนาคตจะเจออะไรบ้าง เนี่ย โอเค เรียบร้อย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ข้างหลังนี้มีทางลับไหม ไม่มี งั้นไปต่อ ข้างบน มีอะไรไหมเอ่ย โอ้ ตรงนั้นมีของ เดี๋ยวเราค่อยๆบินขึ้นไปดูนะครับว่าตรงนั้นมีของอะไรเนาะ โอ้ยข้างบนเหมือนจะไม่มีอะไร หรือมีก็ไม่รู้ เราเราลองขึ้นไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค คง ไม่น่ามีอะไร โอ้ย แต่ ระเบิด โอ้ย
あのカスタム機の出所はここか。
ผมก็ไม่น่าลองบินขึ้นไปนะ
通信がうまくつながらないな。俺自身の判断で動くしかないか。
โดนระเบิดทั้งสองลูก ไปแล้วครึ่งหลอด ข้างบนเป็นพื้นที่แรงดันน้ำสูง ก็ ใช้สปีดเข้าช่วยแล้วกัน อุ๊ย โอเค ต้องหาทางทำอะไรกับทุ่นระเบิดก่อนแล้วนะครับ ไม่งั้นคือร่วงไปแน่ๆ ข้างล่าง น่าสงสัยจัง ปึ๊บ Smart Missile อืม ก็เน้นหลบให้นี่ก่อน ไม่ โอเค Main Objective มีอย่างเดียวยังไม่มี Sub Objective ขึ้นนะครับด่านนี้ เพราะเราคงยังไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเนอะ แต่ที่แน่เลย เอ็ดการ์ของเรารอดหรือเปล่า ผมอยากรู้มากเลย ไม่ใช่ว่าขึ้นไปปุ๊บนี่เจอเอ็ดการ์ระเบิดนะครับ โอ้
連合軍の奴らに見つからねえよな。
ขึ้นเรียบร้อย วับ
言わんこっちゃねえ。敵戦敵戦。
โอเค อืม หุ่นรุ่นใหม่ อ่า ต้องเป็นรุ่นที่เราสามารถโจมตีได้แค่ ตอนที่ อ่า โจมตีกลับมาเท่านั้นนะครับ ไม่มีปัญหา โอเค ไม่มีของอะไร แต่เราก็ขึ้นบกเรียบร้อย เพราะงั้นอาวุธใช้งานได้ตามปกติเนอะ อืม โอเค ที่อยู่เรียบร้อยนะครับ หวังว่าคงจะไม่ต้องลงน้ำอีกรอบหนึ่ง เนี่ย แล้วผมพูดปุ๊บ น้ำก็มาทันที เช็คข้างบนก่อนซิ มีอะไรหรือเปล่า
ここで奴を食い止めろ。
อืม ทำไมเอาหุ่น สู้ใต้น้ำมาสู้บนบกฮะ โอเค ประตูอยู่ข้างล่างนะครับ ผมมองว่าแถวนี้น่าจะจริงๆด้วย แล้วก็คือตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีของอยู่ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเครื่องนี่มัน ไม่มีหรอ ไม่มีอะไรเลย โอเค งั้นแปลว่าให้เราที่เราเจอก็มีเท่าที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นี้แหละนะ ลุยต่อ ลุยต่อ มา Smart Missile เรามีทั้งหมดสี่นัดตอนนี้นะ น่าสนใจจริงๆว่าทำอะไรได้ เปลี่ยนอาวุธก่อน อ๋อไทยถือโล่ เรียบร้อย ยังไม่มีอะไรยากโผล่มานะครับด่านนี้
あれは対地爆撃機か。かなり大きいな。エドガー、聞こえるか。でかい山を見つけた。奴らの兵力はただものじゃないぞ。
ฮึม อ๋อเอ็ดการ์กำลังสู้อยู่ข้างนอก ยังไม่ตายนะครับ
推進のせいで通信が不安定。
ส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ยน่าต้องมีอะไรแน่ๆอืมข้างล่าง เหมือนจะมีทางลับลงไปได้นะครับ เดี๋ยวลองหากัน ผมเชื่อว่าข้างล่างต้องมีไอเทมลับหรือสักอย่างซ่อนอยู่อืม หรือเป็นแค่ฉากเฉยๆ อืม เพราะงั้นช่างมันเถอะ ไปต่อดีกว่านะครับ หานานๆมันก็เสียเวลาเนอะอืมไม่ ส่วนถ้าไม้ตาย เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเก็บไว้ใช้กับบอสหรือยังไงนะครับ หนึ่งตัวก่อน เรียบร้อย คือทุกด่านในเกมเนี่ยครับ มักจะมีไอเทมลับซ่อนอยู่เสมอ เป็นพวกอาวุธอะนะ ผมไม่แน่ใจว่าด่านนี้ซ่อนอยู่ไหน อืม
赤光電気を起動しろ。あの青いメカをこれ以上進ませるな。
โอ้ โอเค อ๋อ เจอของยากของผมแล้วล่ะ มันคือการที่ผมต้องค่อยๆ hover ข้ามไปนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆคือยากนะเนี่ย โอเค ผ่านด่านแรก ผ่านจุดแรกมาได้แล้วนะครับ จุดถัดไปเดี๋ยวผมมาแล้วไหนดูซิ มีอะไรซ่อนไหม ไม่มี เกือบไป อืม ข้างบนมีของซ่อนอยู่ ขอบคุณมากครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ทางลับ ใช่ครับเมื่อกี้ทางมันไปต่อได้นิดนึงขอขึ้นไปสำรวจก่อน อ๋อคือลงมาตรงนี้เลย นึกว่าเป็นทางลับแล้วสิแต่เราก็ได้อาวุธโอ้ย เกือบไป นี่ ข้างล่างนี่มีอะไรแน่นอน ไม่สิผมว่าข้างบนนี้ตรงนี้น่าจะมีอะไรมากกว่า ไม่ใช่ละตรงนี้ทางไปต่อ แสดงว่าข้างล่างต้องมี something ก็ตรงนี้ไม่มีอะไร อืม ลง ลงลงลง เรียบเรียบร้อย อ่า งานหยาบละ ชุบ ต้องล่อให้มันออกมาก่อนตัวถือโล่โอ๊ย จะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ยว อ้า และนั่นคือการตายครั้งแรกของเรานะครับเริ่มใหม่ไกลไหมเนี่ย ไกลแฮะ ไหนผมจะไม่วิ่งเข้าไปโดนกระสุนแบบโง่ๆอีกแล้วนะครับ
発光電気を起動しろ。あの青いメカをこれ以上進ませるな。
แล้วทำไมเมื่อกี้ผมถึงไม่กดใช้ ฮิว ก็มีตั้งเยอะเนี่ยมีตั้งสองอันเนี่ยไม่ยอมกดใช้เออ แต่จริงๆ ไม่ ผมไม่รู้นะว่าตรงโอเคตรงนั้นต้องขึ้นไปเก็บใหม่ งั้นเรารีบไปดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมมองว่าโอเค ข้างล่างมีของลับแน่นอนเพราะว่าฝั่งนั้นที่เราไปเนี่ย นี่ปัญหาคือไอตัวถือโล่นี่แหละครับ เราจะทำยังไง ให้สามารถต่อยหลังมันได้ ชุบโอเค สรุปคือวิ่งผ่ามาเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดการมันทีหลัง โอเคอยู่นี่แหละ ยากนะเนี่ย โอเค เรียบร้อย มีข้างบน อ้อ ผมต้องขึ้นกลับไปใช่ไหม ข้างบน เฮ้ย เสียเวลาวนแป๊บหนึ่งนะครับ สรุปของอยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างล่าง ชุบ อืม โอ้ ภารกิจลับ โอเค ให้เราป้องกันคน โอเค ได้เลย จัดให้ตามนั้น มีอะไรโผล่มาไหม เฮ้ย โอเค เรียบร้อยทุกคน แบบ แล้วก็กลับไปลุยกันต่อ โอเค
ここは俺たちの足場だ。
โอ้ เอสไพลอตอีกฝ่ายมาแล้ว
そう簡単に通すかよ。
ขอเก็บเบสก่อนแล้วกัน เรียบร้อย โอเค ได้อาวุธมา น่าจะเป็นช็อตกันนะครับ เก็บไว้ใช้แล้วกัน ยังไม่อยากเปลี่ยนกระสุนตอนนี้ ซึ่งพอเราตายไปครั้งหนึ่งเนี่ย ผมก็เชื่อมั่นว่า หน้าแรงน่าจะหล่นหวบเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไร ตึ๊ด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  drop scanner ลงไปนะครับ ให้ช่วยหาให้หน่อย อ่า โอเค จะช่วยหาให้ก็ได้ แต่มันจะเจอไหมนั่นน่ะ
ゲートを閉じろ。
อ๋อ ผมว่าอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไอ้แบบข้างล่างตรงนั้น เอ้ย คนไทยไหม
こんな狭い場所でなんて挙動しやがる。総攻撃。
อ่า โอเค ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องใช้สิ่งนั้นแล้วล่ะครับ ท่าไม้ตาย เล็งยิงเร็วนิดนึง คิวก่อน ส่วนในตัวนี้เนี่ย อืม โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย ก็คุยต่อ เปลี่ยนกับเอาปืนใหม่ก่อนดีกว่า อย่างน้อยเราได้ปืนยิงทะลุเกราะสามนัดนะครับ น่าช่วยได้เยอะ น่าจะ
この小型貨物艇はあの時の。間違いない。A はここにいる。
อืม เจน่าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จบด่านเพียงเท่านี้ จบแค่นี้เลยเหรอ โอเค ถือว่าด่านนี้เป็นการตัดจบแบบงงๆนะครับ นึกว่าจะได้ตีบอสอีก แต่ว่ายังไงครับ โอเค เราก็เข้าใกล้ตัว เจ เอ ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่าด่านนี้เนี่ย เราเจอแล้วล่ะว่ายานของ เจ เอ มาจอดอยู่ที่นี่ แล้วก็เจอตัวที่น่าจะเป็นบอสประจำบทนี้อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ตอนต่อไปน่าจะต้องมันกันแน่นอนนะครับ อาจจะต้องมีการสู้กับบอส อาจจะต้องมีอะไรละ เพราะฉะนั้นครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับ ใครชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปวันนี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย